จากภาพความเสียหายกรณีที่เกิดการแพร่ระบาดของข้าวดีดข้าวเด้ง เมื่อปี 2566 ที่ผ่านมานะครับ FC และผู้ติดตามลุงโตที่รักเคารพทุกท่านครับ ก็พบกันอีกครับ เราตอนนี้ลุงโตมีภารกิจมาอยู่ที่โรงพยาบาลวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่างานออนไลน์มันอยู่ที่ไหนมันก็สามารถทำได้ วันนี้จะมาคุยเรื่องของความเสียหายที่เกิดจากข้าวดีดข้าวเด้งหรือคนอีสานบ้านเราเนี่ยเรียกว่าข้าวหางนี่นะครับ ภาพความเสียหายเนี่ยถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นที่ดินมรดกที่ปู่ย่าตายายมีไว้ให้ลูกหลานได้ทำกิน อาชีพหลักของพวกเราก็คือทำนา ปกติเนี่ยนาแปลงนี้เนี่ยจะทำแล้วเนี่ยได้ข้าวเยอะมาก แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของข้าวดีดข้าวเด้งหรือว่าข้าวหางเนี่ยทำให้ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ ภาพก็เป็นอย่างท่านผู้ชมได้เห็น ลุงโตเองก็เจอปัญหาลักษณะนี้เช่นเดียวกัน แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อลุงโตได้เจอปัญหาลุงโตก็เดินทางไปที่โรงงานหรือว่าบริษัทไอออนิกซึ่งเป็นโรงงานที่คิดค้นวิจัยผลิตจุลินทรีย์ที่กำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง จริงๆแล้วเนี่ยจุลินทรีย์ตัวนี้เนี่ยเป็นจุลินทรีย์ 10 สายพันธุ์ที่คิดค้นผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เพื่อปรับปรุงจุลชีพหรือว่าจุลินทรีย์ที่ไม่ดีอยู่ในดิน แต่ทางโรงงานนักวิชาการของบริษัทไอออนิกแนะนำให้ลุงโตเอามาใช้กับแปลงนา เพราะว่าปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งตอนนั้นระบาดหนักมากนะครับ โดยแนะนำวิธีการทำว่าจะต้องเริ่มต้นทำยังไง นักวิชาการแนะนำให้ลุงโตเนี่ยหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยตอซังข้าวที่มีอยู่วัชพืชที่มีอยู่นะข้าวดีดข้าวเด้งที่มีอยู่ที่มันหลงเหลืออยู่จากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนี่ยให้ทำการไถกลบ สาเหตุที่ต้องไถกลบเพราะว่าต้องการพลิกรากเหง้าของข้าวเนี่ยขึ้นมาไถกลบแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ จากนั้นก็เอาจุลินทรีย์เนี่ยมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นเพื่อทำการย่อยสลาย เพราะมันได้ต้นพืชหรือว่าต้นข้าวรากเหง้าของข้าวมันได้ตาย เราก็ทำการย่อยสลาย และในการย่อยสลายนี้มันก็ยังย่อยสลายไปถึงเมล็ดข้าวด้วยลุงโตก็ทำครับทำตาม ปีแรกเนี่ยเห็นผลลัพธ์ประมาณ 80% นะทำแบบนี้เลยนะครับ ดังภาพที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อลุงโตได้ทำนะ แล้วก็ ลองปฏิบัติลองมีการจัดการแบบนี้เนี่ยปรากฏว่าข้าวดีดข้าวเด้งมันเบาบางไป พอปีที่2ก็ทำอีก ปีที่2ทำอีกนี่ปรากฏว่า มันเกือบหมดเลยนะปีนี้ก็ทำอีกครับข้าวก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ ทำยังไงครับ3ขั้นตอนเนี่ยเกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ไถนะครับไถเสร็จปุ๊บเราก็ฉีดจุลินทรีย์ ฉีดจุลินทรีย์เสร็จเรียบร้อยเนี่ยรอไว้พักไว้ประมาณ20วัน1เดือนเราก็เอารถลงไปปั่น ปั่นแห้งๆปั่นตากแดดไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เอาจุลินทรีย์ไปฉีดพ่นเพื่อทำการย่อยสลายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ พอฝนตกมาปุ๊บเนี่ย เมล็ดข้าวดีดหรือว่าเมล็ดวัชพืชที่มันหลงเหลืออยู่มันจะงอกขึ้นมาเต็มเลยครับ พอมันงอกขึ้นมาเราก็ไปปั่นมันทิ้งอีก ปั่นมันทิ้งยังไม่หว่านข้าวนะครับปั่นมันทิ้งอีกพอปั่นมันทิ้งอีก ปล่อยทิ้งไว้ฝนตกมาอีกมันงอกขึ้นมาอีกก็ปั่นมันทิ้งอีก ทำซ้ำๆอยู่อย่างนี้นะครับ 2-3 รอบ แล้วค่อยทำการหว่านข้าว พอหว่านข้าวปุ๊บคราวนี้เนี่ย ข้าวที่เกิดขึ้นไม่มีเลยนะครับ ไม่มี ข้าวดีดข้าวเด้งไม่มีข้าวหางปนอยู่เลยมีแต่ข้าวล้วนๆเลยข้าวก็งามอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ นี่คือสิ่งที่ลุงโตนำเอามา บอกกล่าวกับพวกเรานะครับ เกษตรกรพี่น้องถ้าสนใจอยากจะทำแบบนี้อย่างนั้นให้เน้นที่การจัดการก่อนนะครับอย่าไปเน้นที่ตัวสินค้า สินค้าเป็นเพียงตัวช่วยเท่านั้นเองแต่การจัดการของเรานี่สำคัญมากเราจะต้องมีการไถกลบ ก่อนที่จะทำการหว่านข้าวห้ามเผาเด็ดขาดนะครับ ห้ามเผาเด็ดขาดการที่เราไปเผาตอซังข้าวหรือว่าฟางข้าวเนี่ยมันยิ่งจะไปทำให้ดินมัน เป็นกรดมากขึ้นแข็งกระด้างมากขึ้นจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในดินก็ถูกเผาทำลายไปด้วยกลายให้ดินเนี่ยเสื่อมสภาพเลวร้ายไปอีก เรามาไถกลบแล้วก็ทำให้เกิด ปุ๋ยไนโตรเจนซึ่งเป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการดีกว่านะครับ การทำแบบนี้เนี่ยการไถแบบนี้ซ้ำๆหลายๆ ครั้งเนี่ย ข้อที่1เป็นการกระตุ้นให้เมล็ดข้าวเนี่ยที่มันหลงเหลืออยู่ในดินของเราอยู่ในแปลงนาของเราเนี่ยมันงอกขึ้นมา ข้อที่2เมื่อมันงอกขึ้นมาแล้วเราก็ได้ไถทำลายมัน ข้อที่3การย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ ที่ย่อยสลายพวกซากพืชจะช่วยให้การ ทำลาย วัชพืชการทำลายเมล็ดข้าวเมล็ดข้าวดีดข้าวเด้งหรือเมล็ดข้าวที่มันเจือปนได้ดียิ่งขึ้น จะช่วยให้การทำการจัดการหรือว่าการหว่านข้าวเนี่ยทำให้นาของเรางามขึ้น ข้อต่อมาก็คือ วัชพืชหรือฟางข้าวที่อยู่ในนาเมื่อเราไม่ได้เผาเนี่ยมันจะกลายเป็นปุ๋ยเป็นธาตุอาหารไนโตรเจน พูดง่ายๆก็คือมี อินทรีย์วัตถุที่มันทับถมย่อยสลายเน่าเปื่อยอยู่ในดิน ทำให้ดินเราคืนสภาพทำให้ดินเราร่วนซุย แล้วดินเราก็จะดีครับ อันนี้ก็เลยเอามาบอกพี่น้องเกษตรกรสำหรับท่านที่สนใจชมคลิปนี้ อยากจะทราบข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โทรมาหาลุงโตได้ ลุงโตยินดีให้คำแนะนำนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 090 225 6761 090 225 6761 ยินดีที่จะให้คำแนะนำคำปรึกษาแก่เพื่อนพี่น้องเกษตรกรทุกทุกท่านเลยนะครับ แล้วติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามขอบคุณ FC ลุงโต ขอบคุณท่านที่ติดตามช่อง YouTube ของลุงโตออนไลน์ ขอบคุณที่ติดตามเพจลุงโตการเกษตร ขอบคุณที่ช่วยกันคอมเมนต์ ขอบคุณที่ทุกท่านช่วยกันแชร์ออกไปเพื่อให้ผู้อื่นได้เห็นและได้เข้าใจสิ่งดีๆที่ลุงโตนำเสนอครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ